เอาแล้วนะครับผมขณะนี้โรงเรียนบ้าน อ่ะ จี้ไปลูก ใช่ไหมดังไหม
ดัง
ดังแล้วเหรอ เอาคูดเลยครับคูด มันจะเป็นอะไรนั่นดูเอา คูดอ่าจี้อีก อันนี้เป็นเหรียญหรือเป็นเหล็ก อ่าถอยถอยถอย นี่ไง นี่ไงนี่ไงเหรียญอะไรมาโชว์หน่อยดังแล้วดังแล้วไหนจี้ดังไหม โอ้โหเยี่ยมเลยลูกไหนไหนมาดูดิเหรียญอะไร
เหรียญ
เหรียญอะไรครับ
เหรียญหนึ่งบาท
ใช่ไหม
ใช่
เหรียญหนึ่งห้าเหรียญหนึ่งบาทใช่ไหมลูกโอเค
ใช่
วันนี้เราก็ได้กันหลายบาทนะครับผมดูดูครับผม เดี๋ยวเราถอยกันลูก
มาต่อต่อ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอย
อ่ะ
โอ้นี่ครับงานโรงเรียนครับผม เซิร์ฟกันเบาๆครับผมสองคนครับกับน้องเคนโรสครับผม ดีนะไม่ได้พระครับผมได้แต่จี้พระหาย นี่ก็ซื้อส่วนหนึ่งครับผมจากน้องเคนโรสครับผมอ่าสองสองนิ้วครับกับเศษเหล็กนิดหน่อยครับผมสวัสดีครับ